สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขนะครับ หรือว่าอัปเดตในส่วนของตัว PHP เวอร์ชันไปแล้วนะครับ ของเว็บเราเนาะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มทำการปรับเปลี่ยนเว็บเป็นตามที่ต้องการเลยนะครับ ตอนนี้ก็หน้าตาจะดู เรียบๆไปเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีวิธียังไงเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นส่วนๆไปนะครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบหลังบ้านทั้งหมดนะครับ ซึ่งระบบตรงนี้นะครับก็จะควบคุมดูแลทั้งหมดของเว็บเราเลยนะ สามารถปรับเปลี่ยนทำนู่นทำนี่ได้หมดทุกอย่างนะครับ จากตรงนี้เนาะ ในตอนนี้นะครับชื่อเว็บของเราก็คือจะเป็น MyBlog อยู่เนาะแต่ว่า URL นะครับหรือว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะเป็น wordsearchpdf.com นะครับที่ผมทำตัวนี้มานะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็นไฟล์ดิจิตอลขายนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Word Search นะครับขายแล้วก็เป็นโซโดกุแล้วก็เป็นอะไรนะ เป็นเขาวงกตเมชแมชอะไรประมาณนี้ <laughs> ขายนะครับ ก็เท่าที่ลองดูแล้วก็สามารถขายได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้แล้วเนี่ยใครที่ทำเป็นดิจิตอลไฟล์นะครับเหมือนกันเนาะอยากทำขายนะครับ ก็สามารถ เลือกได้นะครับ เดี๋ยววิดีโอคอร์สนี้นะครับ หรือว่าวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมี วิดีโอต่อๆไปเนี่ยจะมีแนะนำด้วยนะครับ ว่าผมทำยังไงมีขั้นตอนยังไง แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะได้ลองทำดูนะครับ ใครที่แบบว่าอยากทำก็ทำตามได้เนาะ มาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของตัว WordPress นะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมี โพสต์นะครับ โพสต์ก็คือข้อความที่แบบว่าเราเขียนขึ้นมานะครับ มีการอัปเดตบ่อยๆนะครับ ก็ มีการอัปเดตอันนู้นอันนี้นะครับ เช่นโปรโมชั่นประจำเดือน โปรโมชั่นของเดือนนี้ โปรโมชั่นประจำซัมเมอร์นี้นะครับ เวลาที่เราเขียนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีอัปเดตเขาก็จะมี run ไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็สามารถดูในส่วนของตัวหน้านี้ได้นะครับ ได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าแบบเขาก็จะดูว่า อะไรเป็นอัปเดตอะไรเป็นใหม่นะครับ เราก็สามารถแจ้งเตือนหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับทางลูกค้าได้นะครับ จากวิดีโอนี้ จากโพสต์นะครับ จากการที่เราโพสต์ข้อมูลเข้าไปนะครับ ทั้งนี้การใส่ข้อมูลนะครับ ก็จะเป็น ใส่ได้ทั้งภาพ ใส่ทั้งวิดีโอ ใส่พวกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับโอเค จากนั้นนะครับก็เป็นพวก media นะครับ media เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บรูปของเรานะครับ พวกรูป พวกไฟล์ต่างๆนะครับ ที่เราเอาใส่ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF นะครับ ก็จะอยู่ใน media เหมือนกัน อยู่ใน Library เหมือนกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเพจนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะ ยังไม่ต้องงงนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ว่า เอ๊ะ อันนี้มันอยู่ตรงไหน มันแก้ยังไง อะไรยังไงนะครับ ก็จะเห็นหมดเลยเนาะ ในส่วนของตัวเพจนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่ไม่ค่อยมีการอัปเดตเท่าไหร่นะครับ เช่นเกี่ยวกับเรานะครับ about us เนาะ contact us นะครับติดต่อเรานะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Vision Mission อะไรพวกนี้ก็สามารถใส่จากตรงนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะก็ไม่ต้องรีบร้อนไปนะครับ <laughs> ในส่วนของตัวคอมเมนต์นะครับ ก็ในกรณีที่เราทำเว็บแล้วก็ เหมือนเขียนเป็นข้อความขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะมีเราอาจจะเปิดให้บางท่านเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับของตัว WordPress เองแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ของผมจะปิดเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ อาจจะสแปมนะครับ อาจจะมาสแปมเราได้นะ เช่นคอมเมนต์แล้วก็ฝากลิงก์ไว้นะครับ ก็ให้ลิงก์ไปที่อื่นด้วยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเว็บที่ มันไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะมีผลต่อการจัดอันดับด้วยนะครับ เท่าที่ฟังมานะ แต่ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ test นะครับ ส่วนใหญ่จะปิดไว้หมดนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วเจอก็บล็อกเลยนะครับ Appearance นะครับ ก็จะจัดการในส่วนของตัวรูปแบบเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของตัว widget นะครับ เมนูต่างๆเนาะ Background Theme Editor อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสามารถอยู่ในส่วนของตัว Appearance นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนรูปแปรงทาสีนะ ตรงนี้นะ ก็เหมือนปรับสีสันรูปแบบโครงร่างอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ปกติเวลาที่เราติดตั้งตัว WordPress เองใหม่ๆนะครับ ลองคลิกเข้ามาดูก็ได้นะ เขาจะมีธีมต่างๆนะครับ พวกนี้ติดมากับตัวเว็บไซต์ด้วยนะครับ ก็คือติดมาให้ 3 อันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าตาเว็บเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้บอกว่า Active อยู่เนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นนะครับ ก็ลองคลิกดูนี้ก็ได้นะ ก็ลอง Active ดูนะครับ แบบนี้เขาก็จะมาอยู่อันแรกตรงนี้นะครับ แล้วเราไปที่หน้าเว็บของเรานะครับ ลอง refresh ดูนะ ตอนนี้หน้าเว็บของเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันต่างจากเดิมไหม ผมก็มองว่ามันไม่นะครับ <laughs> มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้กับอันนี้เนาะ ก็เป็นธีมที่ติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็มีธีมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเป็น part หนึ่งไปเลยเนาะ ตอนติดขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นคร่าวๆเนาะของตัวหน้าเว็บไซต์เรานะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีในส่วนของตัว Customize นะครับ Widget นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะ Customize นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะ เนี่ย เช่นเราจะแก้ชื่อเว็บเราของเราตอนนี้เป็น MyBlog นะครับ ก็มาคลิกที่รูปดินสอตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของการแก้ไขเว็บไซต์นะครับ ก็มีอยู่หลายจุดมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าไปที่ Customize แล้วก็ไปแก้ๆแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาที่ในส่วนของตัว Plugin Setting ตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะ โอเค ในส่วนของตัว Widget นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย Widget อย่างเดียวนะครับ ก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัว Footer นะครับ ซึ่งมี Search นะครับ มี Recent Post Recent Comment นะครับ ก็คือพวกนี้ Search Recent Post Recent Comment นะครับ Archive นะครับ Category นะครับ แล้วก็ Meta Meta เนี่ยก็คือสามารถให้เราทำการ ล็อกอินจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ปกติก็จะเป็น พิมพ์ slash เอานะครับ หรือว่าถ้ามีปลั๊กอินที่เป็นเกี่ยวกับsecurity หรือความปลอดภัยบางตัวเนี่ยเขาก็ให้เราสามารถตั้งค่าในส่วนของตัวหน้าล็อกอินได้นะครับ นี่ อันนี้ก็ฟังเพลินๆไปก่อนนะครับ นี่คือส่วน widget เนาะ เมนูนะครับ เมนูเนี่ยเราก็สามารถมากำหนดได้นะครับ แต่ว่าธีมนี้เนี่ยครับที่ผมดูนะเขาก็น่าจะยังไม่มีเมนูนะครับ ตรงนี้เนาะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวพวกเมนูพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็จะได้ลองทำตามดูด้วยเนาะ Theme Editor นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเป็นโค้ดนะครับ ถ้าเราเกิดไปแก้ไขอะไรแล้วมันหายไปนะครับ งานก็จะงอกนะครับ <laughs> ทั้งนี้นะครับก็เขาก็เลยมีคำเตือนขึ้นมา pop up นะครับตะกี้นี้บอกว่าเข้าใจไหมถ้าแก้ไขไปแล้วมันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้น เราบอกเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ อาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของตัว plugin นะครับ plugin หรือว่าส่วนเสริมนะครับ ในกรณีที่เป็นเว็บของเรานะครับ ก็จะมีติดตั้งมาให้นะครับ ปกติเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อันเนาะ ก็เป็น Hello Dolly นะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้งานเนาะ ดังนั้นเรากด delete ออกไปได้เลยนะครับ ตึ้งๆ อ่ะ ลบไปแล้วนะครับ แล้วก็ Akismet นะครับ ตรงนี้ก็เป็น anti spam นะครับ สามารถให้เราทำการติดตั้งตัว anti spam จากในนี้ก็ได้นะครับ ก็แค่ทำการกด active ไปแล้วก็ register ไปเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ฟรีๆแล้วนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ลบนะ เพราะว่ามีประโยชน์อยู่นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถจะทำการติดตั้งปลั๊กอินเพิ่มเติมไปได้นะครับ นี่ก็ลอง add new ดูนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าที่จะบอกเรานะครับว่าตอนนี้เนี่ยปลั๊กอินที่ WordPress นะครับใช้งานนะครับ ตัวไหนมีการติดตั้งเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่มันแบบว่าใครๆก็ใช้กันนะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาติดตั้งของเรานะครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งก็คือบางทีติดตั้งเยอะไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ช้านะครับ หรือว่าบางทีปลั๊กอินเนี่ยอาจจะมีconflict กันนะครับ ไม่ถูกกันว่างั้นนะครับ ก็จะมีบอกด้วยนะครับ เป็น Popular นะครับ คนนิยมใช้กันนะครับ ก็จะเป็น Contact Form 7 เนาะ เป็น Yoast อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ในส่วนของการสร้างหน้า Contact นะครับ ถ้าใครติดตามในช่องของผมนะครับ อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับ กดติดตามข้างล่างด้วยนะ <laughs> ก็จะมีแนะนำวิธีการใช้งานอยู่นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราสามารถลงปลั๊กอินส่วนเสริมได้นะครับ แล้วก็ทำให้เว็บเรานะครับ สามารถสร้างฟอร์มขึ้นมา แล้วก็ส่งไลน์ให้กับเราได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Yoast SEO นะครับ ที่จะทำให้เว็บเรานะครับ ติดการค้นหาดีขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องมาปรับตั้งค่าด้วยเหมือนกันนะครับ Classic Editor นะครับ ก็จะทำให้หน้าการแก้ไขหน้าเว็บของเรานะครับ กลับไปเป็นรูปแบบเดิมนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะเหมาะกับบางท่านนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบเออไม่เป็นไรเป็นตัวใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ตัวใหม่ได้เลยเนาะ แล้วก็ Elementor นะครับที่ใช้งานกันอยู่นะครับ ที่ผมมีวิดีโออยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองกลับเข้าไปดูกันได้นะ เนี่ยครับ Akismet นะครับที่เยอะนี่เพราะว่าติดตั้งมาด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ นะแล้วก็ในส่วนของตัว WooCommerce นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เว็บเรานะครับ กลายเป็นเว็บขายสินค้านะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูด้วยนะครับ นี่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัว WordFence นะครับ ก็ตั้งค่าได้นะครับ มีคนสอนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัว WordFence นะครับ ตัวนี้ก็กำหนดได้นะว่า ไม่ให้ล็อกอินเป็น WP admin นะครับ เป็นหน้าอื่นก็สามารถทำได้เนาะ ตัวนี้ Backup อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของตัว ปลั๊กอินนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องติดตั้งซะทุกอันนะครับ ก็ติดตั้งแค่เฉพาะบางอันที่ใช้นะครับ เดี๋ยวดูผมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัว user นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับ ว่าตอนนี้ใครเป็น user บ้างนะครับ ก็คือตอนนี้ก็มีผมนะครับ เป็นแอดมินอยู่เนาะ เนี่ย role เป็นแอดมินนะครับ แอดมินก็คือทำได้ทุกอย่างนะครับ ทั้งนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยน ในส่วนของตัว password นะครับ ก็สามารถมา edit ตรงนี้ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้แล้วเนี่ยก็จะมีแต่เรานี่แหละครับที่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นในส่วนของตัวหลังบ้านเนาะ เป็นในส่วนของตัวระบบแอดมินนะครับ username นะครับ first name อะไร username first name last name อะไรนะครับ ก็คือชื่อนามสกุลของเราคืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ไปได้เนาะ nickname นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อที่จะแสดงนะครับ เวลาเขียนนะ เราก็สามารถใส่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็หรือว่าจะใส่เป็น keyword ก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ อีเมลนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากเนาะ ชื่อเว็บไซต์ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ปล่อยมันไว้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเขียนในส่วนของตัว เกี่ยวกับเราหน่อยนึงก็ได้นะครับ หรือว่าจะปล่อยทิ้งไว้ว่างๆก็ได้นะครับ ในส่วนของตัวรูปภาพนะครับ ถ้าไม่ คือที่จริงแล้วก็เห็นเราแต่เรานี่แหละครับที่เห็นเนาะ ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ไปที่อวตารนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการเปลี่ยนรูปนะครับ เนี่ยก็จะไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ก็ทำการล็อกอินแล้วก็เปลี่ยนรูปนะครับ ซึ่ง ก็ไม่เป็นไรไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ถ้าในส่วนของตัวต้องการแก้ไข password นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ set new password นะครับ แล้วก็ทำการแก้ไข password ก็เท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อยเนาะลองคลิกดูปึ้ง เขาจะทำการสร้าง password ใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ แบบนี้เลย ถ้าจำแบบนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเทพมากนะครับ เพราะว่าของผมก็เปลี่ยนเป็นอันที่ผมใช้ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของบอกด้วยนะครับ ว่าเอ๊ะมันคือเว็บไหนอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทำการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็กด อัปเดตโปรไฟล์ไปนะครับ ในส่วนของ Tool นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแก้ไขนะครับ ในส่วนของ Tool นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะมี Import Export นะครับ มี Site Help นะครับ แล้วก็ ลบข้อมูลของเรานะครับ ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นปลั๊กอินเสริมมากกว่านะ ก็ไปที่ Setting นะครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับก็สามารถแก้ไขนะครับ เป็นส่วนที่แบบว่าเอาไว้กำหนดข้อมูลของเราได้เลยเนาะ เช่น Site Title นะครับ ตอนนี้ก็คือ My Blog นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ My Blog นะ My Blog เนาะ ตรงนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยนเนาะ เป็น Word Search นะครับ WORD นะครับ SEARCH PDF นะครับ เป็นชื่อเว็บของเราเนาะ แล้วก็ tagline นะครับ ก็คือคำอธิบายเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะสังเกตว่า ตรงนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปด้วยเห็นไหมครับ My WordPress Blog นะครับ เราก็บอกว่า see more แบบนี้นะครับ ผมก็จะเขียนไว้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ ก็คือใครก็ตามสามารถ register ได้นะครับ ก็จะเปิดช่องให้กับ สแปมผู้น่ารักของเรานะครับ เข้ามาลงทะเบียนเว็บเราแล้วก็สแปมแหลกลานนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องกดอะไรไปนะครับ ก็ปล่อยไว้เนาะ Site Language นะครับ ในกรณีที่ใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็มาเลือกตรงนี้เลยนะครับ เลือกเป็นภาษาไทยได้ นะครับ แล้วก็ Time Zone นะครับ ก็เลือกเป็นบวก7นะครับ กรุงเทพบ้านเราเนาะ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองกด save ดูเนาะ ในกรณีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดูเนาะ กด save ไปนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ เพราะว่ามีคนแปลมาให้เราแล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่แปลด้วยนะครับ ขยันจริงๆนะครับ แล้วก็ทำสิ่งที่มีประโยชน์กับโลกนี้จริงๆนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ใครที่ไม่ถนัดนะครับ ก็แนะนำเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่ว่าของผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ แบบนี้เนาะ ก็เปลี่ยนแล้วก็กดบันทึกรายการนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแน่ ทั้งนี้นะครับ ในส่วนของตัวตำแหน่งต่างๆนะ ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าภาษาที่เขียนอ่ะมันจะต่างกันไปนิดนึงนะครับ ต่างกันไปนิดนึงนะครับ โอเค กดเซฟไปแล้วเนาะ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Lighting นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกำหนด ในกรณีที่โพสต์ขึ้นมานะครับ เราสามารถกำหนดหมวดหมู่ที่เป็นหลักของเขาได้นะ ทำให้แบบว่าไม่ต้องมานั่งคลิกอยู่หลายรอบนะครับ แบบนี้ เนี่ยนะครับ ก็สามารถกำหนดได้ แต่ว่าตอนนี้โพสต์ของเรานะครับ มันมีอยู่อันเดียวนะครับ ก็คือในส่วนของตัว uncategorized นะครับ แบบนี้นะ ในส่วนของตัว Update Service นะครับ ตรงนี้เนาะก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ Open Link in New Tab นะครับ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่า Update Service ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีอยู่อันเดียวนะครับ ตรงนี้จะมีประโยชน์ในกรณีที่ ให้ไป Copy ตรงนี้มานะครับ ตึง มีประโยชน์ในกรณีที่เราทำบทความขึ้นมานะครับ แล้วก็ พอเวลาอัพไปนะครับ เขาจะไปแจ้งเตือนกับ service เหล่านี้นะครับ บอกว่าเว็บเรานะมีการอัปเดตแล้วนะครับ เข้ามาเก็บข้อมูลหน่อยเร็วประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วปิดไปนะครับ จากนั้นนะครับกด save ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเวลาโพสต์นะครับ สามารถพิมพ์อีเมลแล้วให้มันโพสต์ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ใช้เลยแหละ โอเค ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว leading นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าให้บทความของเรานะครับ สามารถโชว์กี่รายการนะครับ แล้วตรงนี้ต้องการให้ feed กี่รายการนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเนื้อหาที่ดึงไปนะครับ เป็น full text ไหมหรือว่าเป็นแค่ summary นะครับ ซึ่งปกติผมจะเลือกแค่ summary นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในกรณีที่เรายังทำเว็บไม่เสร็จนะครับ เราสามารถให้ Search Engine ยังไม่ต้องมาเก็บข้อมูลของเราก็ได้นะครับ ก็คลิกตรงนี้ไปนะครับ ก็ จะไม่มี Search Engine มาเก็บข้อมูลนะครับ แต่ว่าทั้งนี้สำคัญก็คือพอตอนเปิดแล้วนะครับ ก็ต้องมาเปิดด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดก็หาไม่เจอนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่า เอ้ยทำไมไม่ติด SEO เลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ มันนิดหน่อยผมก็ไม่ได้ปิดครับ <laughs> ทั้งนี้ใครอยากปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าบางที่เขาก็แนะนำให้ปิดเนาะ ก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ของผมไม่ได้ปิดเพราะว่ากลัวลืมเปิด มีเหตุผลไหม <laughs> ตรงนี้นะครับเราก็สามารถกำหนดได้เนาะว่าตอนนี้เนี่ยในโฮมเพจหน้าแรกของเรานะครับ ต้องการให้แสดงข้อมูลอะไรออกมาเนาะตรงนี้ก็เป็น last post นะครับ หรือว่ากำหนดได้ว่าหน้าแรกของเราคือโฮมเพจหรือว่าหน้า post page ของเรานะครับ ที่จะเป็นรวมบทความทั้งหมดอ่ะคือหน้าไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ discussion นะครับ ตรงนี้ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเกี่ยวกับคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะปิดไปนะครับ ในส่วนของตัว permalink นะครับ แบบนี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ เว็บใหม่ๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น day and name กันหมดแล้วนะครับ ก็ขึ้นด้วยปีอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเรียกเป็น post name อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะเรียกเป็น post name แบบนี้ นะครับ แล้วก็กด save change ไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ รายละเอียดนะครับ คร่าวๆนะครับของเว็บไซต์ WordPress ของเรานะครับ อันนี้ก็ น่าจะได้รู้เห็นนะครับ เกือบทุกอันแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับอ๋ออีกอันนึงนะครับ บางทีที่เราเอาเมาส์ไปวางนะมันจะมีปุ่มย่อยอยู่นะครับ เนี่ยพวกโพสต์นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราไปดูในส่วนของตัว setting เนาะที่เขาบอกว่า category หรือว่าหมวดหมู่นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่อันเดียวเลยนะครับ ก็คือ uncategorized นะครับ แบบนี้เนาะก็คือไม่มีหมวดหมู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ edit นะครับ ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะว่าเป็น word search นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ผมก็ เปลี่ยนเป็น word search นะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะสามารถกำหนดรายละเอียดได้นะครับ เพราะว่าบางธีมเนี่ยสามารถ จะดึงในส่วนของตัวรายละเอียดตรงนี้นะครับ ไปแจ้งไปขึ้นเตือนได้ด้วยนะครับ ว่าหมวดหมู่นี้เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วมีประโยชน์ยังไงอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถอธิบายได้ นะครับ อัปเดตไปนะครับ ก็กด go back นะครับ แบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น word search เรียบร้อยแล้วนะครับนี้สลักก็เป็น word search แล้วเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะว่าบทความไหนนะครับที่อยู่ในหมวดหมู่นี้นะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องคลิกก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวแก้ไขอีกอันนึงนะครับ เป็น word search PDF เนาะ ผมเป็นแบบนี้เนาะ แล้วกดอัปเดตไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คืออัปเดตให้เรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ อันนี้ก็คือหมวดหมู่นะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราทำเว็บทั่วๆไปเนาะ เช่นแบบว่ามีบทความนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นเนาะ เป็นโปรโมชั่น เป็นข่าวสาร เป็นอีเวนต์อะไรพวกนี้ เราก็ตั้งหมวดหมู่ให้ดีนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือง่ายต่อการแยกแยะนะครับ แล้วก็ใครที่ทำข้อมูลเว็บนะครับ หรือว่าต้องการทำที่หน้ารวมบทความนะครับ เขาจะดึงบทความนั้นๆมาได้จากหมวดหมู่นะ ก็จะง่ายกับการทำงานของเราต่อไปในอนาคตนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองปรับแต่งดูนะครับ ลองปรับชื่อเว็บไซต์ของเราดูนะครับใน Setting เนาะ แล้วก็ลองคลิกนู่นคลิกนี่ดูนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มทำการปรับปรุงนะครับ เว็บไซต์ของเราให้เป็นในรูปแบบที่ต้องการเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ากังวลสงสัยในส่วนของการจดโดเมนเช่าโฮสต์นะครับทำไม่ได้ยังไงนะครับ ก็บอกมาได้นะครับ แล้วก็ หรือว่าต้องการให้จดให้ก็บอกมานะครับ เดี๋ยวดำเนินการให้นะครับ ก็โอนตั้งมาด้วยนะครับ <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ